สวัสดีค่ะ มาดูซิแม่มีอะไรมาให้ดูเนี่ยลูก <coughs> แม่มีอะไรมาให้พวกหนูเล่น ดูซิดูซิ พอดีของอันนี้แม่กิ่งไปซื้ออาหารมาเมื่อวานนี้ค่ะ แล้วเขาปกติร้านนี้แม่กิ่งไปซื้อแม่กิ่งก็ต้องขอของแถมเขาทุกครั้ง และพอดีช่วงนี้เขาไม่ค่อยมีของแถมให้ เขาก็เลยให้อันนี้แม่กิ่งมาค่ะ แต่ตอนนี้แม่กิ่งกำลังจะประกอบ ทีนี้ยังงงๆอยู่ว่าจะประกอบแบบไหน ลูกๆก็มาให้กำลังใจเยอะแยะเลย ดูสิเนี่ย ฮะ ไหนมีใครจะช่วยแม่บ้างลูก ไหนมีใครจะช่วยแม่ทองมั่นจะทำอะไร ฮะ รูปมันเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วแม่กิ่งกำลังงงๆว่าจะทำยังไงดี ตอนนี้แม่กิ่งประกอบเป็นวงกลม นี้ก็เลยยังไม่รู้จะเอาอันนี้ใส่ยังไง เดี๋ยวต้องลองศึกษาดูก่อนค่ะ ลูกๆก็ปะมุตะมิ มีไหม มีใครช่วยแม่ไหม เนี่ยใครจะเล่น แต่ที่แน่ๆคือทองมั่น ทองมั่นขอยึดก่อน ทองหยดเอามั่ง ไหนพี่ทองมั่นดึงออกยังไงแล้วหนูขอดึงมั่ง สนใจเอามั่ง เอามั่ง เห็นเขาพี่เขาทำก็เอามั่ง ฮะ เอามั่งนะลูก พวกเราเนี่ย มีไหม มีใครจะช่วยแม่ไหม เนี่ยค่ะ ได้ของเล่นใหม่ แต่จะเล่นกันหรือเปล่านะไม่รู้ แต่ที่แน่ๆคือแม่กิ่งยังประกอบไม่เป็น ยังประกอบไม่ได้ว่าจะประกอบแบบไหน ที่สามารถทำให้ตัวแดงนี้เขามีถูกยึด ถูกล็อกไว้ อ๋อ แม่กิ่งรู้แล้ว มันต้องครอบลงลักษณะนี้สงสัย ไม่ใช่หงายขึ้นอย่างนี้ต้องครอบลง เดี๋ยวลองดูค่ะ ว่าจะเป็นยังไง ส่วนกลุ่มนี้ ปุ้ยมุ้ย ปุ้ยมุ้ย อุ้ยกำไรทองของแม่ ฮะ นอนเอียงตามองแม่เหรอลูก กำไรทองนอนเอียงตามองแม่ ว่าแม่ทำอะไรใช่ไหม แอบนอนดูค่ะ แอบนอนดูอยู่ข้างบน ปุ้ยมุ้ย ปุ้ยมุ้ยดู <laughs> ดูพี่ถุงทองกับพี่ทองหยิบ ดูสิน่ะ ง่วงก็ง่วง ถุงทองง่วงมากเลยค่ะ ง่วงจะหลับให้ได้ แต่ก็ห่วง ห่วงดูว่าแม่จะเอาอะไรให้พี่ๆน้องๆกินไหม ก็เลยไม่กล้าหลับเต็มที่ ตาก็จะหลับ ถุงทองเอ้ย ถุงทองของแม่นอนซะลูก ง่วงก็นอนซะนะ คนเก่งของแม่เนี่ย คนเก่งของแม่ง่วงก็นอนซะลูก ไม่ต้องห่วงนะลูกนะ เนี่ยค่ะ แต่ละคน ปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยน่ารักน่าเอ็นดู อุ้ยเดี๋ยวนี่ใคร อ่ะทองจันทร์ ทองจันทร์มาอยู่มุมนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าถ้าแม่กิ่งประกอบออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง น่ารักปุยมุ้ยปุยมุ้ยลูกแม่กิ่ง ไม่ว่าแม่จะทำอะไรเป็นกำลังใจให้แม่ตลอดเลยใช่ไหมลูก เย่เย่เย่แม่ประกอบเสร็จแล้ว เนี่ยค่ะ แม่กิ่งประกอบเสร็จแล้วออกมาเป็นแบบนี้ ถุงทองสนใจ ถุงทองกับทองมั่นค่ะ เมื่อกี้มีทองหยดทองหยดกลับมาสนใจอีกแล้ว ไหนลูกเคลียร์ดูสิเคลียร์ดูเคลียร์ดูแน่ถุงทองทองหยดเคลียร์เป็นเหรอลูก พี่ถุงทองเคลียร์ตั้งนานเคลียร์ไม่เป็น เด็กฉลาดค่ะ ถุงทองเอามั่ง ช่วยกันเคลียร์สิลูกช่วยกันเคลียร์ เคลียร์ตามช่องนะลูกนะ เนี่ยค่ะเคลียร์ลูกบอลก็จะวิ่งไหล น่าจะชอบอยู่ค่ะ ร้านนี้เขาใจดีค่ะเขาชอบ ล่อแม่กิ่งด้วยของแถม และแม่กิ่งก็จะชอบทวงของแถมจากเขา บางทีก็ได้เป็นขนมมาให้ลูกๆบางทีก็ได้อาหารเปียกนิดๆหน่อยๆมาให้ลูกๆแล้วก็ได้ขนม แล้วก็นี่ค่ะได้ของเล่น ครั้งนี้เขาไม่มี ขนมให้เขาก็เลยให้เป็นของเล่นมาชิ้นใหญ่ด้วย ถ้าซื้อก็คงหลายหลายตังค์อยู่ค่ะ แม่กิ่งจะซื้ออาหารร้านนี้ประจำแล้วซื้อทีถ้า เยอะๆแม่กิ่งก็จะขอของแถมเยอะ แล้วแต่ว่าครั้งไหนซื้อของมากน้อยค่ะ ชอบไหมลูกฮะ ชอบไหม ถ้าทางเด็กๆเล่นเป็นอยู่ค่ะ ถ้าทางจะชอบ อันนี้คือทองหยดกับทองมั่น มันสนุกอยู่ใช่ไหมลูกอ๋อเล่นสนุกอยู่ ถ้าเล่นแบบนี้น่าจะโอเคอยู่ค่ะ นี่ทองเติมมามั่งทองเติมมามั่งอ่ะพี่ถุงทองขอด้วยนะ พี่ถุงทองขอเล่นด้วยนะเนี่ยค่ะเด็กๆ ความสุขของลูกๆค่ะอะไรที่เป็นความสุขของเขาเราจัดให้ได้เราก็จัดให้ ได้ของเล่นใหม่ใช่ไหมลูก ของเล่นใหม่สนุกเลยแม่ นี่ถุงทองทองหยดเก่งแล้วค่ะ อ่ะคนละมุมลูกคนละมุม ทองหยดอยู่ฝั่งหนึ่งทองมั่นอยู่ฝั่งหนึ่งนะลูกนะ คนละฝั่งเขี่ยคนละฝั่งลูก เป็นค่ะทำเป็นกัน ไม่ต้องสอนเลยเก่งมากมายเลยลูกแม่เนี่ย โอ้ฉลาดจริงๆ ดูสิคนละมุมคนละมุม นับว่าเป็นของแถมชิ้นนี้เป็นของแถมที่ดีเลยนะลูกนะ พวกหนูได้เล่นกัน